ว้าววันนี้ร้านขายฟาสต์ฟู้ดแบบอปปะอปปะ
ใช่เลยนี่ เหมือนเลยไหม
เออเหมือนนะเนื่องจากเราไปเจอมันที่เกาหลีมาเราเลยอยากเล่น
เออเพราะเราไปเจอมาที่เกาหลี ใช่เราอยากเล่นแล้วดูดีมีชาติตระกูลเป็นออป้า
<laughs>
นะคะ
อปปะอปปะ
เอาสั่งของค่ะ เลียนแบบการขายในฟาสต์ฟู้ดเลยนะจ๊ะเฟรนช์ฟรายจ้ะจิ้มค่ะรอค่ะ
เอาเฟรนช์ฟรายเลยละกัน เออ นี่มันก็จะมีออเดอร์เมนูเนอะเออ
ใช่
ให้เลือกตัวนี้
นี่นะคะ ประหยัดนะคะ เล่นยืดเยื้อได้ด้วย
<laughs> ก็เฉียบกับ power bank ได้ใช่ไหม
<laughs> ใช่
นี่มันมีเงินให้ด้วยนะทุกคน
ใช่มีเงินให้จ้ะ มีก็เป็นช้อปปิ้งนะคะมีเงินให้จ่ายด้วยค่ะ
น่าเล่นน่ะนี่นี่นี่มีกงมีกล่อง
มาแล้วค่ะ
อุ้ยออเดอร์มาเลย
เฟรนช์ฟรายของคุณ รับเฟรนช์ฟรายมาได้เลยค่ะ
ไหนคิดตังค์ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ
คิดตังค์จ้ะ
ปิ๊บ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 กี่บาทอ่ะ
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ กี่บาทจ๊ะ
10 ดอลลาร์
$10 จ่ายตังค์ด้วยจ่ายตังค์มา
ขอตังค์ขอตังค์อันนี้จ่ายตังค์อาจ่ายตั
เออ จ่ายตังค์มาจ่ายตังค์นะโอเค
งค์
ขายสำเร็จเสร็จสิ้น
ไหนขออันถัดไปได้ไหมอ่ะ
ขาย vegetable salad ให้นะ โอเค เตรียมตังค์จ้า
มาแล้วเตรียมตังค์กี่บาทอ่ะ 10 dollars
ได้แล้ว เอามาเร็วอย่างรวดเร็วเลยจ่ายตังค์
เรียบร้อย
โอเค